สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรจะนำเสนอ เครื่องจับเสียงตัวใหม่นะครับวันนี้จะนำเสนอรุ่น Samsung Galaxy เจ หนึ่ง mini นะครับตัวนี้ครับนี่นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใหม่โปรแกรมอะไรใหม่นะครับนี่นะครับ ใส่ซิมได้นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ การ ปิดเปิดยังไงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เปิดนะครับตรงนี้โป้งนะครับ เปิดนะครับ นี่ครับไอตัวนี้ จานอุดตูด หนายังไงก็เล่นได้ มารับ ไกลถึงห้าเมตรนะครับ ตัวนี้ครับไมค์ปกตินะครับ ถ้าปิด นี่ผมเปิดแล้วนะครับ นี่ครับในการจะปิด อ่าปิดเลยนะครับนี่ผมจะปิดนะครับ ให้ทีมงานเขย่าให้นะครับ นะครับ นะครับได้ให้ทีมงานเขย่าให้นะครับ สั่นสี่ทีนะครับ สั่นทีก็ <coughs> แทงสามสี่ห้าสี่ห้าหกนะครับ ตามสูตรนะครับวันนี้นะครับใครเคยเล่นแล้วตัวนี้ครับเอาเปิดนะครับ ลองกันนะครับ นี่ครับสามสี่ห้าสี่หกหกห้าสามตัวนี้ก็ขุมด้วยกันนะครับตัวนี้ครับเข้านะครับสองเมตรนะครับเอานะครับ สั่นสามทีนะครับสามทีนี้เปิดนะครับ สามทีห้าสี่ห้าหกนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ สามสี่สี่นะครับตัวนี้เข้านะครับตัวนี้แม่นครับเอาเลยครับเอาอีกครับ สั่นห้าทีนะครับหกห้าสาม <coughs> เอาเปิดเลยครับสั่นห้าทีนะครับ นี่นะครับสั่นห้าทีนะครับ หกสองหกสามแทงกันหกสองนะครับเห็นไหมครับตามสูตรนะครับ หกสองมีนะครับ ลูกเต๋าลงพร้อมกัน มันจะจับสามเม็ดถ้าลูกเต๋าลงไม่พร้อมกันมันจะจับสองเม็ดนะครับสองในสามอ่ะเอาพูดง่ายๆเอา สามเปิดแล้วนะครับ สามทีนะครับหกสามสามทีห้านะครับเปิดครับ นี่ครับหกห้าเอี่ยวนะครับเข้านะครับ นี่นะครับสั่นสามทีก็ หกห้าสามนะครับสามตีห้านะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เอาอีกนะครับ นี่นะครับตัวนี้หมายล่าสุด สั่นหนึ่งทีครับสี่สองเอี่ยวเข้าไหมครับดูก่อนนะครับ นี่นะครับต่ำยืนที่เอี่ยวลูกคู่นะครับยังเข้านะครับ อันนะครับอีกสักเปิดนะครับ สิบแต้มเอาเปิดเลยครับสั่นสองที เห็นไหมครับ นี่ ศูนย์นะครับ สั่นสามที หกห้าสามน้ำตีห้า นะครับไอเปิดนะครับเปิดสุดท้ายนะครับ สั่นห้าทีครับ เห็นไหมครับสั่นห้าทีครับหก ห้า ห้าหกสามสองหกสองนะครับสั่นห้าทีนะครับ ขีดหนึ่งก็หนึ่งสั่นนะครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้สั่นห้าทีมีอะไร หกสองเอี่ยวห้าสองเอี่ยวมันจะยืนที่หกสองเนี่ยเห็นไหมครับหกสองอ้าว เดี๋ยว ขอจบคลิปแค่นี้นะครับร้านไฮโลช่างเชียรนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่ ไอ ดี ไลน์ก็ B U N C H U สอง ห้า สอง หก ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ